สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำได้กลับมาอยู่ที่วัดอรุณอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตรงที่น่า สนุกมากๆเลยก็คือว่าที่วัดอรุณเนี่ย เขามีธีมใส่ชุดไทยกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดู งานรอบๆวัดกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเขามี ครอบชุดไทยแบบไหนยังไงน่าสนุกออก นี่ค่ะ มันก็จะชุลมุนนิดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะพอเราเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเห็น ร้านรวงนะคะ ส่วนใหญ่จะมีการ เอาชุดไทยมาให้เช่าด้วยค่ะ ว้าว ต่างชาติก็จะนิยมชุดไทย ถ่ายชุดไทยแถวๆนี้กันนะคะ สวยไหมเล่า สวยนะคะ ว้าว ดีจัง ได้มาเห็นอะไรแบบนี้ สวยๆไม่น่าล่ะทำไมถึงขายดี ที่แท้มีกิมมิค ในการท่องเที่ยวอยู่แถวๆนี้นะเอง นี่มุมนี้ก็จะมีถ่ายรูปสวยๆ มีพ็อปให้ถ่ายด้วยค่ะ มาเลือกชุดได้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ว้าว ใช่ว่าเกาหลีญี่ปุ่นจีนจะมีเท่านั้นนะคะ ประเทศไทยก็มีสวยๆด้วยนะคะ เช่าชุดไทยเข้าวัดได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับพี่
ขายยังไงอะคะ
ก็คือสองร้อยทั้งเซตเลยทั้งทำผมทั้งทั้งพวกเครื่องประดับ
อ๋อนางทำผมด้วยสองร้อย
สองร้อยคือเข้าไปได้เลย
แล้วก็ จะกลับก็ออกมา
ใช่ครับกลับก็ออกมาเปลี่ยน
ต้องมีบัตรประชาชนไหมคะ
ไม่ต้องก็
โอเคค่ะ เดี๋ยว
เลยหนูคนไทย
<laughs> เราสามารถเช่าได้สองร้อยบาทไปถ่ายรูปในวัดทำผมให้ด้วยนะคะ เก๋มากเลย โห เป็นอะไรที่ ดีอ่ะ มามาเช่าชุดกันค่ะ เข้าชุดเข้าวัดถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ซื้อตั๋วด้วย ตรงนี้นะคะเป็นจุดขาย ตั๋วนักท่องเที่ยวนะคะ ต้องซื้อตั๋วก่อนเนาะ โทษค่ะ คนไทยเข้าไปได้เลยไหม ขอบคุณค่ะ คนไทยเข้าไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์ ข้อดีของคนในประเทศนะคะ คือ ฟรีค่ะ น่ารักจังเลย เอาเอาเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศไทยเรานะคะ โอเค ตอนนี้น็อตกับอีนะคะ เขาก็เดินมาก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำไปจอดรถ
你现现在没有，有人站这儿吗？我给你照一个。你到这个小红门儿这站着。
ฝรั่งเยอะมาก ชาวต่างชาติเยอะมากค่ะ โอ้ พระปรางวัดอรุณสวยมากๆเลยค่ะ ข้างบนมีช้างสามเสียน มีพระอินทร์ด้วยนะคะ นี่สวยมาก ช้างสามเสียน พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ เราจะเข้าไปชมพระปรางด้านในแล้วค่ะ เพราะริมคลองอย่างนั้นเขาปิดก่อสร้างอยู่นี่
แล้วเพื่อนนะ
เดี๋ยวน้องลองไปด้านนู้นสิ ประตูตรงนู้นน่าจะไปได้ เขาให้รีโนเวทริมคลองค่ะ เราก็เลยต้องวิ่งหาคลองให้เจอก่อนนะคะ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่คลอง น่าจะเป็นแม่น้ำหรือเปล่า
มันมีคลองวัดอรุณ
อ๋อ อันนี้จะบอกว่าเจอพี่น็อตกับอีหงและอีนิดแล้วค่ะ ไปรวมตัวกันอยู่ที่พระปรางวัดอรุณ ประตูนี้ปิด ประตูนู้นเปิด อาจจะไปได้ที่ประตูนู้นก็ได้ อ่า ตอนนี้เรามาถึงประตูฝั่งนี้แล้วนะคะ เราจะไปให้ถึงคลองให้ได้นะคะ เพื่อที่จะทำงานของเรา ถ้ามาแบบเวลากระชั้นชิดน่ะ ไม่มีทางถึงแน่นอนนะคะ เพราะต้องใช้เวลาในการเดินหา เจอแล้ว เห็นแวบๆอยู่ตรงนู้น เย้ พี่น็อตดีใจด้วย เจอแล้ว นู่นไง จริง มียักษ์ด้วยค่ะ มียักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้บรรยากาศดีๆนะ มาท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยววัดอรุณกันค่ะ นี่วันนี้เราจะพามาถึงคลองเลยนะคะ คลองวัดอรุณนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นคลองหรือเป็นแม่น้ำแต่พี่น็อตบอกว่าเป็นคลองนะคะ จากข้อมูลที่ได้มานะคะ วันนี้นะคะพี่น็อตก็จะพามาทำงานสถาปัตย์ค่ะ ที่ริมคลองวัดอรุณนะคะ เพราะว่าจะมาดูว่ามีส่วนไหนต้องซ่อมแซมบูรณะเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะทำโปรเจกต์ส่งครู เนี่ยแม่ก็แม่ก็บอกว่าวัดอรุณเขาติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอ่ะน็อต มันก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นคลอง ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปชิวๆไปก่อน โอ้โห เมฆฝนมาดำปี้ <laughs> นี่ค่ะสองสาวก็มาเชียร์พี่น็อตด้วยเหมือนเดิมนะคะ เหนียวแน่นนะคะสองสาวนี้
ฝนตกแน่นอนเลย
แน่นอนเลยจริงๆ
ตกนะ
นี่
เนี่ย
ลอนช์มา แบกให้ ไม่เป็นไร ให้ถือให้ค่ะแพนกล้องมา โอ้โออะไรแวบๆ เจอฝรั่งรอมาเห็นตอนตัดต่อนี่แหละ ช่วงฝนตกนะคะ ทุกคนก็จะมาหลบในศาลาริมน้ำตรงนู้นน่ะแน่ๆ ไปดูกันปะล่ะน็อตไปดูกันป่ะน็อตน็อตไปดูกันถ้าถ้านั่งอยู่ในนั้นเดี๋ยวไม่ได้เที่ยว
เดี๋ยวตกวิ่งใหม่ตกวิ่งใหม่ ตรงนี้ไม่เคยมาเลยเนาะสวยมากเลย
ยี่ยืนตรงนี้แป๊บหนึ่ง
สวยจริง
ตอนนี้นะคะเราหาคลองวัดอรุณได้เรียบร้อยแล้วค่ะ คือตรงที่แม่น้ำนะคะ แล้วก็มีคลองเล็กๆเข้าไปค่ะ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ทางสถาปัตย์นะคะ ต้องการให้สถาปนิกมาดูพื้นที่ landscape นะคะ แล้วก็ให้ปรับปรุงพื้นที่ในส่วนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายก่อน เพื่อจะฝนตกก็ช่างมันเถอะ อีเข้าไปหลบก่อน กุมหัวก่อนลูก ในพื้นที่รวมๆนะคะ ก็เป็นท้ายวัดเลยค่ะ ท้ายๆด้านข้างค่ะ ข้างด้านข้างๆของวัดนะคะ ข้างสุดขอบกำแพงวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มี มีผู้คนอยู่อาศัย แล้วก็มีโรงเรียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นโรงเรียนประถมทวีทาภิเษกค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างๆนี้ตรงนี้ก็เหมือนกับจะเป็นบ้านเล็กๆนะคะ ที่มีคนอยู่ค่อนข้าง หนาแน่นนะคะ โอ้
อ่ะท่านจะเลย พื้นที่อะไรอ่ะ พื้นที่ห่วงห้าม ไม่ให้เข้าไปหรอก
ไป
เป็นทหารเรือของกรมทหารเรือ
ตรงนี้จะเป็นบ้านเก่าเลยนะน้อง บ้านสองชั้น ก็บันทึกภาพเท่ๆของพี่น็อตนะคะ เดินลุยฝนก็ไปดูงานนะคะ แล้วก็อีทั้งสองก็มาเป็นกองเชียร์ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่ landscape นิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ริมคลองและมีโรงเรียนแล้วก็บ้านที่พักอาศัยของผู้คนก็อยู่ข้าง วัดด้วยนะคะ วัดพึ่งชุมชน ชุมชนพึ่งวัดค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักของคนไทยนะคะ วันนี้เราก็มาทำงาน landscape ถ่ายภาพในส่วนที่สถาปัตย์จะต้องใช้งานนะคะ วันนี้ก็ จบแล้วค่ะ งานเสร็จเรียบร้อย move ได้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย